นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ยายลินก็มาหั่นมะระเหมือนเดิม เพื่อนยายลินมาหั่นมะระจ้ะ มาได้จ้ะ มาซอยยายลินหั่นเนี่ยเด้อเพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะวันหยุด1 นาทีครึ่งจะเฮ็ดได้คลิปเรียวเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆยายลินขอมาแจ้งข่าว จะเฮ็ด1 นาทีครึ่งขึ้นไปอ่ะยายลินก็ฝากบอกเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเวียกยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆติดตามจ้า เด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันรู้ หั่นมะระ นะคะ ไฟมันแจ้งจ้ะไฟมันเหลือมตา ติดตามจ้า นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ยายลินก็มาหั่นมะระเหมือนเดิม กิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆเป็นคือยายลินประจำว่านลงคลิปก็เป็นคลิปเลี้ยวเนาะจ้ะเนาะ มันลงคลิปบ่ฮอดติดตามจ้า จ้ะเพื่อนๆ หั่นมะระคือเก่าล่ะจ้ะ อ๋อส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมทุกการ กิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ กิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็ฝากบอกด้วยจ้ะเด้อ เฮ็ดเวียกยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินก็ฝากบอกด้วยจ้ะเด้อ เฮ็ดเวียกยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆเด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันรู้ เพื่อนๆเป็นคือยายลินประจำว่านลงคลิปก็เป็นคลิปเลี้ยวเนาะจ้ะเนาะ มันลงคลิปบ่ฮอดจ้ะเพื่อนๆ หั่นมะระคือเก่าล่ะจ้ะ อ๋อส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมทุกการจ้ะเพื่อนๆ หั่นมะระคือเก่าล่ะจ้ะ อ๋อส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมทุกการเพื่อนยายลินบ่หั่นมะระจ้ะ มาได้อจ้ะ มาซอยยายลินหั่นเนี่ยเด้อเพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะวันหยุดเพื่อนยายลินบ่หั่นมะระจ้ะ มาได้อจ้ะ มาซอยยายลินหั่นเนี่ยเด้อเพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะวันหยุดยายลินก็ฝากบอกด้วยจ้ะเด้อ เฮ็ดเวียกยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ ลงนาทีบ่ฮอดนาทีครึ่ง เพิ่นสิปัดไปเป็นคลิปเรียวหมด กิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ หั่นมะระนะคะ ไฟมันแจ้งจ้ะ ไฟมันเหลื่อมตา ติดตามจ้า เพื่อนๆ เป็นคือยายลินบ่จ้ะ เมื่อวานลงคลิปก็เป็นคลิปเรียวเนาะจ้ะเนาะ มันลงคลิปบ่ฮอด เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ มันยังมืดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายลินก็ตื่นมาตี 4 ไปตลาด กลับมายายลินก็มาเฮ็ดเวียกยายลิน 1 นาทีครึ่ง จะเฮ็ดได้คลิปเรียวเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ ยายลินขอมาแจ้งข่าว จะเฮ็ด 1 นาทีครึ่งขึ้นไปอ่ะนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ยายลินก็มาหั่นมะระเหมือนเดิม หั่นมะระนะคะ ไฟมันแจ้งจ้ะ ไฟมันเหลื่อมตา ยายลินก็ฝากบอกด้วยจ้ะเด้อ เฮ็ดเวียกยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ ยายลินก็ฝากบอกด้วยจ้ะเด้อ เฮ็ดเวียกยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ หั่นมะระคือเก่าล่ะจ้ะ เอา ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามจ้า 1 นาทีครึ่ง จะเฮ็ดได้คลิปเรียวเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ ยายลินขอมาแจ้งข่าว จะเฮ็ด 1 นาทีครึ่งขึ้นไปอ่ะ ติดตามจ้า หั่นมะระนะคะ ไฟมันแจ้งจ้ะ ไฟมันเหลื่อมตา เพื่อนๆ เป็นคือยายลินบ่จ้ะ เมื่อวานลงคลิปก็เป็นคลิปเรียวเนาะจ้ะเนาะ มันลงคลิปบ่ฮอด ติดตามจ้า เพื่อน ยายลินมาหั่นมะระจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาซอยยายลินหั่นแหน่เด้อเพื่อนๆ เอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ วันหยุด สุขสมหวังนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนนะคะเพื่อนๆ ลงคลิปก็ขอให้ปังๆ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ มันยังมืดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายลินก็ตื่นมาตี 4 ไปตลาด กลับมายายลินก็มาเฮ็ดเวียกยายลิน สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้ามืดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายลินก็บ่มีคลิปสิลงอ่ะเพิ่นนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ยายลินก็มาหั่นมะระเหมือนเดิมเฮ็ดเป็นคลิปโฆษณาในสตรีมได้เด้อจ้า ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนยายลินถือกับโตมาแล้วจ้าเมื่อวานจ้ะเพื่อนๆหั่นมะระคือเก่าล่ะจ้ะ อ้าวส่ำนี้ล่ะนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมทุกการหั่นมะระนะคะ ไฟมันแจ้งจ้ะไฟมันเหลือมตา สุขสมหวังนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะเพื่อนๆ ลงคลิปก็ขอให้ปังๆ1 นาทีครึ่งจะเฮ็ดได้คลิปเลี้ยวเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆยายลินขอมาแจ้งข่าว จะเฮ็ด1 นาทีครึ่งขึ้นไปอ่ะถึงติดตามจ้า กิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ ลงนาทีบ่ฮอดนาทีครึ่ง เพิ่นสิปัดไปเป็นคลิปเลี้ยวหมด กิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่มันยังมืดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายลินก็ตื่นมาตี 4ไปตลาดกลับมายายลินก็มาเฮ็ดเวียกยายลิน สุขสมหวังนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะเพื่อนๆลงคลิปก็ขอให้ปังๆกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ เก้นจ้ะเพื่อนๆหั่นมะระคือเก่าล่ะจ้ะ อ้าวส่ำนี้ล่ะนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมทุกการ1 นาทีครึ่งจะเฮ็ดได้คลิปเลี้ยวเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆยายลินขอมาแจ้งข่าว จะเฮ็ด1 นาทีครึ่งขึ้นไปอ่ะ1 นาทีครึ่งจะเฮ็ดได้คลิปเลี้ยวเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆยายลินขอมาแจ้งข่าว จะเฮ็ด1 นาทีครึ่งขึ้นไปอ่ะนั่น ลงนาทีบ่ฮอดนาทีครึ่ง เพิ่นสิปัดไปเป็นคลิปเลี้ยวเหมือนติดตามจ้า เพราะว่ามันยังเช้าอยู่มันยังมืดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายลินก็ตื่นมาตี 4ไปตลาดกลับมายายลินก็มาเฮ็ดเวียกยายลินก็ฝากบอกด้วยจ้ะเด้อ เฮ็ดเวียกยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆหั่นมะระคือเก่าล่ะจ้ะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมทุกการ สุขสมหวังนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะเพื่อนๆลงคลิปก็ขอให้ปังๆเฮ็ดเป็นคลิปโฆษณาใน stream ได้ด้วยจ้า ฝากถึงเพื่อนๆทุกคน ยายลินถือกับโตมาแล้วจ้าเมื่อวานติดตามจ้า เฮ็ดเป็นคลิปโฆษณาใน stream ได้ด้วยจ้า ฝากถึงเพื่อนๆทุกคน ยายลินถือกับโตมาแล้วจ้าเมื่อวานด้วยจ้า ผู้ใดบ่ทันรู้ เพื่อนๆเป็นคือยายลินบ่จ้าเมื่อวานลงคลิปก็เป็นคลิปเลี้ยวเนาะจ้ะเนาะ มันลงคลิปบ่ฮอดเพื่อนยายลินบ่หั่นมะระจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาซอยยายลินหั่นเนี่ยเด้อเพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์